ชุมทางดาวทอง
ก่อนถือกำเนิดเพลงลูกทุ่งในปัจจุบัน ชาวบ้านได้ริเริ่มการละเล่นหลังเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อผ่อนคลายจากการทำนา โดยใช้เพียงแค่กลองโทนเป็นเครื่องเคาะจังหวะ ต่อมาจึงพัฒนาถือกำเนิดกลายเป็นเพลงลูกทุ่งณบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ต้นกำเนิดเพลงลูกทุ่ง สมบัติของชาติอันยิ่งใหญ่ที่มีแต่ความสนุก ขอเชิญทุกคนลุกขึ้นมาลำกับการประกวดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในชุมทางดาวทองรำวงย้อนยุค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รำวงย้อนยุคชุมทางดาวทอง วันนี้คึกคักเป็นพิเศษกว่าครั้งไหนๆครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
คณะกรรมการจะมาเปิดงานเลยครับ
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมทางดาวทอง ในซีซั่นของรำวงย้อนยุค
แหมผมก็หาเอานางพานางรำที่สวยเนี่ยนะครับยำวงย้อนยุคเป็นรากเหง้าเขาเรียกว่าเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย นางรำผมแต่ละคนนี่เป็นไงครับสวยไหมครับ
แนะนำทีละคน
โฉมเฉลา
ครับ
ชื่ออะไรนะ
โฉมเฉลา
เยาวเรศ
เอาเยาวเรศ
เกตมณี วราศี จันทิมา พารดอน พรโสภี
ครับผม
โฉมศรี
ค่ะ
หมีควายอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นกับน้องมันเดี๋ยวมันจะโกรธเอาอีก ก็สวยทุกคนครับ มีคำถามอะไรลูก
ย้อนยุคสมัยก่อนนี้มีตลงตลกขึ้นมาเล่นไหมคะ
มีพวกกองเชียร์ยืนเล่นเหมือนตลกกันแหละ แต่ว่าไม่ใช่เล่นตลกโดยตรงเอามาอย่างครับพวกกองเชียร์อยู่ไหนครับ เอามาอย่างโอ้นี่นี่นี่
ครับ โอ้ย พอพวกนี้มาผมขออนุญาตเก็บนางรำก่อนได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ตลกเป็นตัวกินนางรำ
ตลกตัวกินนางรำ
ครับ
คงไม่ไรเท่าพิธีกรนู่นหรอครับ
ผมก็กองเชียร์
รำวงย้อนยุคต้องมีกองเชียร์
ครับผม
รำวงเนี่ยเป็นรากเหง้าของลูกทุ่ง
ใช่
สมัยสงครามโลกก็เอาตะเกียงเจ้าพายุมาตั้ง แล้วก็หลบไฟหุ้มผ้าน้ำเงินแล้วก็เต้นล้อมๆกัน เขาเรียกว่าลำวงเข้าถ้ำทันไหม
เฮ้ย
เข้าถ้ำเลยเหรอ
มี
ทันเมีย
เคยได้ยินทำยังไง
เขาก็ไปซื้อตั๋วให้นางรำมาลำกัน
รำเสร็จปุ๊บ
พอดนตรีหยุดปุ๊บปุ๊บลากนางรำเข้าถ้ำ เขาจะมีถ้ำเล็กๆเข้าไปเข้าไปในถ้ำพอเป่านกหวีดปี๊ดเขาก็จะต้องวิ่งออกมาถ้าใครไม่ออกก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปลากแต่หลังจากนั้นรำวงก็ถูกพัฒนามาเป็นวงดนตรี
แสดงว่าเกิดนานกันนะเนี่ย
ไม่ได้เกิดนานไม่ได้เกิดนาน
เขาศึกษา
เวลาศึกษานี่ต้องพลีกายถวายหัวนะ
โอ้
ต้องเข้าไปข้ามบอร์ดกับนางรำ
โอ้พี่
เขาเรียกว่าไปตีซี่
ตีซี่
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 อะไรเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้เริ่มต้นเอาเรื่องกองเชียร์ก่อนวันนี้กองเชียร์จะทำอะไรกันคะมายืนหัวโดกันเนี่ยค่ะ
ท้ายที่สุดแล้ว เชียร์รำวงก็คือเวลาเรารำวงเขาจะมีพูดใช่ไหม
ไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพ
ให้ให้เขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนะครับ
อ้าวรอบนี้สามชาติรอบหน้าโซนไงรอบเหมาของผู้ใหญ่โจ้แห่งหมู่เจ็ดเลยเชิญเลยนะฮะรอบเหมาครับรอบนี้
เดี๋ยวครับผมผู้ใหญ่อะไรนะ
ผู้ใหญ่โจ้
ผู้ใหญ่โจ้
อยู่อยู่หมู่ไหนฮะ
อยู่หมู่เจ็ดครับ
อ้าวเป็นเชียร์แบบนี้
ลักษณะแบบนี้
เชียร์ดนตรีขึ้นเขาก็จะไปโค้งนางรำ
เฮ้ย
ไอ้
หืน
โค้งเลยก้มดูขนาดนั้น
โค้งปุ๊บนางรำก็จะตอบรับด้วยการไหว้อ่าแบบนี้แล้วเขาก็
ไม่ต้องโดนตัว
นี่แบบนี้สโลทบมีไหมครับสโลแบบ
ไปทำกับคนอื่น
ตูนี่มันเป็นน้องผมมันอยู่สุพรรณบุรีผมเจอมันตั้งแต่สมัยไหนแล้วพี่
นั่น
ไม่คิดอะไร
ผมไม่คิดอะไรมันน้องนุ่ง
เออ
โอ้
แล้วเป็นไง
ใจไปคิดอะไรมันน้องนุ่งทั้งนั้น
กินมันยังเอาอ่ะ
คนเป็นอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมาเขาก็จะเต้นเป็นรอบ
ครับผม
พอเป่านกหวีดปิดหมดรอบก็ต้องเคลียร์เวที
อ๋อ
อุ้ย
นี่เป็นอันว่า
มันมีอะไรออกมาด้วย
พี่แต่นักส่งท้ายคำว่ารำวงย้อนยุคให้หน่อย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงเวลาต่อไปนี้เรานำท่านย้อนไปนะครับสมัยเมื่ออดีตนะครับเรานำมาสร้างสรรค์ลีลาใหม่ในรายการชุมทางดาวทองรำวงย้อนยุคครับท่านเชิญครับ
หมดรอบครับผม
หมดรอบปวดขาครับ
ครับ
ปวดขาทั้งหมดรอบอะครับ เรามักจะมีอาการปวดแข้งปวดขาปวดหน้าปวดหลังปวดเอวปวดสะบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมนี่รำวงย้อนยุคหรือหนังขายยาครับผม
ก่อนที่จะดูก่อนจะดูมันต้องขายยา
ขายยาด้วย
แต่วันนี้ไม่ได้ขายยา
ทำไง
หลังจากที่เราเคยเอาเรื่องราวการช่วยเหลือตัวเองให้หายความเจ็บป่วยโดยใช้หลักการของฤาษีดัดตนที่วัดโพนะฮะ
โอ้โหน่าสนใจ
ปรากฏว่าท่านผู้ชมหลายคนนะครับหายปวดหลังปวดแขน
ดีขึ้น
ดีขึ้นออฟฟิศซินโดรมหายแล้วก็เลยมีคำเรียกร้องวันนี้ผมก็เลยมีความตั้งใจครับได้การอนุเคราะห์จากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพ
ครับผม
ขอเชิญอาจารย์วิภาสุทธิประทีปและอาจารย์แสงรุ่งแดงคูณครับ
ครับผ
ครับ สวัสดีครับเชิญอาจารย์
สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอาจารย์ปรีดาตั้งตรงจิต ซึ่งได้มีแนวนโยบายที่อยากจะเอาความรู้ด้านนี้มาเผยแพร่
ครับผม
นะฮะหลังจากอาจารย์ก็เสียไปแล้วนะฮะตอนนี้อาจารย์
นี่รุ่นลูกศิษย์
ละก็มีอาจารย์เสรัตน์ท่านมาแทนนโยบายเรียงเหมือนเดิมครับให้คนไทยได้เรียนรู้ถึงการรักษาตัวเองจากความเจ็บป่วยด้วยตัวเองวันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคล้ายๆกับปวดศีรษะข้างเดียวเป็นบ่อย
จริงๆแล้วมีหลายอาการนะคะการปวดหัวข้างเดียวเนี่ยอาจจะเกิดจากการทำงานหนักการอริยาบถที่ไม่เหมาะสมอย่างนี้คะหรือจากภาวะเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ
ปวดหัวข้างเดียวเอาใครจะเป็นคนแนะนำทดสอบก่อนอาจารย์ครับ
อาจารย์แสงรุ้งค่ะจะเป็นคนสาธิต
อาจารย์ ใครจะเป็นคนที่จะเป็นหุ่น
ว่าปวดมัน
อ่า
บอกไว้ซะก่อนนะครับเขาไม่ได้ยิ้มไม่ได้นะครับปากเขาห้อยนะฮะอย่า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 ตกใจเวลาจะ
ผม
ไม่ต้องทักก็ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ต้อง
หมอเขาเห็น
เขาหวังดีขยายความ
โอ้ไม่ไม่ต้องขยายขนาดนั้น
ต้องยังไงฮะ
โดยปกตินะคะเราจะดูก่อนว่าเราปวดข้างไหนนะคะถ้าสมมติว่าเราปวดข้างขวาเราก็จะใช้มือซ้ายนะคะในการนวดใช้ปลายนิ้วนะคะวางที่แนวบ่าตัวเองนะคะ เวลาวางนะคะดูจากมุมกระดูกไหล่นะคะเราจะไม่กดทับนะคะ
ถ้าไปวันนี้นะถ้าไปวันนี้จับดูมันจะมีร่องอยู่บุ๋มๆลงไป
แล้วก็ออกแรงกด
กดไปทั้งนิ้วอย่าใช้ปลายนิ้วจิกนะพอไปรอยเล็บแล้วคราวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องปวดหัวแล้วฮะ ปวดทั้งตัวแล้วครับ
กดประมาณ สามถึงห้า วินาทีได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆขยับนะคะขยับมาที่จุดกลางบ่าแล้วก็ขยับขึ้นอีกนิดนึงค่ะให้ไปถึงแนวโค้งคอค่ะเราสามารถกดบริเวณนี้นะคะได้ประมาณ สามถึงสี่ รอบเลยนะคะเวลาเรากดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบ่าเรามันจะตึงนะคะกดจนความตึงตรงนั้นนะคะมันลดลงความตึงของกล้ามเนื้อลดลงนะคะค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็จะใช้มือเดิมเนี่ยแหละค่ะกดบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะคะข้างเดียวกับที่ปวดนะคะ
ขอโทษนะขออนุญาตเปลี่ยน
แน่นอน
เห็นคอ
ค่ะ
อันนี้ผมผมผมขอลองน้องเขาได้ไหมครับ
ไม่ได้
เขาให้นวดตัวเอง
ให้นวดตัวเองนี่สาระ
ค่ะข้างข้างนี้ค่ะ
อันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช้มือข้างตรงข้ามกับที่เราปวด
ถูกต้องค่ะ
อ้อมด้านหลัง
อ้อมด้านหลังมาค่ะแล้วก็กด
กดตรงนี้เหรอคะ
ค่ะเวลากดก้มศีรษะเล็กน้อยได้ค่ะอาจจะเพิ่มการยืดนะคะกดดันเข้าแล้วค่อยๆขยับค่ะจากฐานคอนะคะขึ้นไปที่ฐานกะโหลกค่ะจะเป็นแนวที่ปกติเวลาเราปวดหัวเนี่ยเราจะปวดตึงบริเวณนั้น
กดแค่ สามสี่ วินาทีค่อยปล่อย
ค่ะ
อย่ารีบกดแล้วปล่อยกดสามสี่ทีค่อยปล่อย
แล้วก็เปลี่ยนโอเคค่ะ
เวลาปล่อยนี่ค่อยๆขยับขึ้นนะ
และหลังจากนั้นนะคะจุดที่เราจะปวดมากก็คือจุดใต้ท้ายทอยนะคะทีนี้เราจะเปลี่ยนมือนะคะเราจะใช้มือข้างที่เราปวดเนี่ยแหละค่ะใช้นิ้วโป้งนะคะวางบริเวณใต้ท้ายทอยใต้ฐานกะโหลกถ้าหาไม่เจอนะคะให้เราเงยหน้าขึ้นแล้ววางอ่ามันจะวางได้ง่ายขึ้นนะคะสีนิ้วมือแตะได้เลยค่ะอ่าเงยหน้าเล็กน้อยนะคะแล้วกดดันขึ้นอ่า
อันนี้ก็คือเป็นให้เส้นเลือดแต่ไปเลี้ยงสมอง
ใช่ค่ะเวลากล้ามเนื้อคลายตัวมันก็จะส่งผลให้หลอดเลือดเนี่ย
แต่ผมว่า
มันทำงานได้ดี
ถ้านวดเองนี่มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ต้องต้องคนอื่นนวดให้
ไม่ยืน
หลังมาแก่ไหม อ่ะอันนี้คือพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
แต่อย่ากดแรงเกินไปเริ่มต้นก็ค่อยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวจะระบม
ครับ
นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงประมาณ สามถึงสี่ รอบ
ใช่ค่ะ
ครั้งหนึ่งเวลากด สามสี่ วิปล่อย
ถูกต้องค่ะ
นี่ก็จะบรรเทาอาการลงนะฮะขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์วิภาขอบคุณ
ครับ
ต้องขอขอบคุณไปยังอาจารย์เสรัตน์ตั้งตรงจิตผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนนะฮะ
จะต้องปวดคอทุกวันเลยเหรอครับพี่
ไม่มี
ปวดตรง
วันครั้งต่อไปเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนที่ปวด
เป็นอาการอื่นไง
จากการนวดแล้วเรายังมีความบันเทิงมาฝากใช่ไหมคะทัพทีม
ใช่แล้วค่ะแน่นอนว่าเป็นศิลปินที่ฮอตมากในเวลานี้นะคะเอ่ยชื่อเขาแล้วนะแฟนคลับจะต้องกรี๊ดกร๊าดกันแน่นอน ไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะสำหรับคุณนุ๊กธนดลค่ะ
คือจังโชคชะตากำลังเล่นโกง เห็นที่เฮาสองคนคือทางขนาน หากกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาสารคือจังทางขนานน้อยใจเด้ นอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอง น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นอย่าง แล้วให้ ให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยังคือจังว่าฟ้าแกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอง น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสอง น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นอย่าง เปิดทางให้หักเฮาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจัง กับทางขึ้นนา ขอบคุณครับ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 
ให้ ให้ปายอวยพรนุกหน่อยสิครับ
ก็มีความสุขมากๆนะนุก ดีใจที่คุณมีวันนี้นะครับ ก็ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ้าว Happy birthday
สาธุ ขอให้ชาติหน้าเกิดมาได้คู่กับไปเหมือนชาตินี้เถอะ ขอบคุณครับผม
เนื่องในวันที่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
นะฮะ
ตุลาคม
ก็คือเมื่อวานนี้เราก็เลยถือโอกาสที่จะอวยพรวันเกิดไปพร้อมๆกับแฟนคลับซึ่งวันนี้แฟนคลับที่เป็นผู้โชคดีที่มีโอกาสเข้าห้องส่งมาเนี่ยมีจำนวนไม่ถึงร้อยคน
ครับผม
และที่สำคัญคือเราก็รู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยปายก็อยากจะให้ของขวัญนุกแหละแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร ถ้าจะเป็นของขวัญจากปายอยากได้อะไร
จริงๆแล้วนุก จริงๆแล้วนะครับนุกไม่ได้อยากได้ที่จะเป็นสิ่งของหรอกนุกอยากได้อย่างอย่างเดียวที่พี่แฟนคลับก็น่าจะรู้ นุก เดี๋ยวเดี๋ยว นุกอยากได้คำว่ารักจากปากเขาคนนี้ ครับ
เดี๋ยว แล้วปายไม่เคยพูดคำนี้เลย
ส่วนมากเขาจะไม่พูดครับแต่ว่า เขาจะเป็นการกระทำมากกว่า
การการกระทำ
ใช่ใช่
เช่นเช่นอะไรเช่นการกระทำแสดงออกว่ารักนี่ทำยังไง
ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงจริงๆปากเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนชายเป็นเพื่อนที่รักกันมากแต่ว่าการกระทำเขาเนี่ยบางครั้งนุกไม่สบายเขาก็จะเอากระปุกยามาให้เขาก็จะเดินมาไว้หน้าห้องเขาก็จะเคาะ มากินยานะเขาก็จะเดินไป
อ๋อ แสดงความเป็นห่วง
กินยานะเป็นห่วงแล้วเดินออกไป
ครับ
ไม่ป้อนด้วย
อ่า ยัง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 ครับยังครับ
แล้วเนื่องในวันสำคัญที่สุดเขาอยากได้คำว่ารักจากปากคุณเนี่ยปายให้เขาได้ไหม เราจะให้เขาได้ไหมพี่ไม่ได้บังคับมันเป็นน้ำใจมันเป็นความรู้สึกมันเป็นน้ำใจ
ก็ คำว่ารักมันก็พูดได้ทุกวันนะครับแต่ แต่สำหรับตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก่อน
พูดได้ทุกวัน
อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้นะครับพี่
ความรักไม่ใช่พิซซ่าแป๊บเดียวเขาจะได้เอามาส่งได้ต้องคอยหน่อย
แต่วันนี้ผมมีความรักจาก เอฟ ซี ทั้งหมดบรรจุอยู่ในนี้แล้ว
ขอบคุณครับผมโอ้โห
ความรู้สึกของ เอฟ ซี ที่โชคดีบันทึกลายมือไว้ในนี้คือผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ เอฟ ซี อยากจะมอบให้วันนี้จะถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์และมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่บ้านของใครระหว่างนุกกับปาย
บ้านใครนะไม่เห็นจะยากมันก็อยู่บ้านเดียวกันไปเลย
เออ ใช่
เขายังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
เขายังไม่ได้แต่งกัน
นุก
ครับ
เดี๋ยวพี่ตัดสินใจให้ก่อนว่าจะเอายังไง
ทำไง
เอาไงครับ
เดี๋ยวพี่เอาไปไว้ที่วัดไผ่ล้อมก่อนแล้วกัน
เอาไป ขออนุญาตแฟนคลับนะฮะ เอฟ ซี ให้น้องปายเป็นตัวแทนมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องนุ๊กก็แล้วกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนแล้วก็เป็นตัวแทนของทางรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บเก็บรูปนี้ไปนะเก็บรูปนี้ไปนะเดี๋ยวให้ทีมงานฝากไปนะนี่ความตั้งใจที่เรามอบให้ รายละเอียดในนี้เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านต่อ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ความรู้สึกเนาะแทน
แล้วก็มีมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีอีกเหรอครับ
ผมจะขออนุญาต
ค่ะ
เซ็นรูปที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ปิ้นแล้ว แล้วก็จะแจกให้กับ แฟนคลับ
โอ้เร็วมากเร็วมาก
ไม่ต้องปรบมือไม่ต้องดีใจเขาแจกตัวเดียวทั้งหมดเนี่ยแจกตัวเดียวจะดีใจทำไม
ไม่เซ็นให้ตรงนี้
อ๋อ
จะได้เห็นกันทั่วประเทศว่าตัวจริงเขามาเซ็นให้
เซ็นข้างหลังปลาก็ได้มา อันนี้ผมผมให้ม้าเซ็นก่อนนะ ค่อยๆเซ็นสิ มันสะเทือนไปถึงหัวใจ โอ้ ชอบรายการนี้มากเลยครับ
เราเน้นเรื่องแจกแฟนคลับ
จะให้ยังไง
ถ้าจะแจกกันตรงนี้เดี๋ยวจะตีกัน
ทำไง
เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook
ต่อไปนุกเซ็น
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกผู้โชคดีนะฮะ
นุกหน้าตาแกเซ็นชื่อหน้าตาจริงจังมาก
เฮ้ย ตัวด้วย
ตัวอย่างตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวมอบให้
ครับผม
เป็นที่ระลึกให้กับแฟนคลับที่มีความตั้งใจจริงนะครับติดตามนุกกระปายมาตลอดนะฮะต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณไปยังข้างสิงห์ music นะฮะแล้วก็ขอบคุณทั้งทั้งสองศิลปินที่มาร่วมกันในวันนี้ที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันหลังวันเกิดมาหนึ่งวัน
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกในวันพิเศษกับนุกไหมครับ
มีความสุขมากๆก็ดีใจที่ได้เป่าเค้กด้วยกันอีกรอบ
ผมว่ามันขาดมันขาดไปช็อตหนึ่ง
มันต้อง
โอเค
กอดไม่ใช่กอด
แค่กอด
กอด
กอดพอของปากของคอเป็นกำลังใจกัน
กอดเลยเนาะอะไร อ่า
เฮ้ยพี่ว่าถ้ากอดได้มันต้องหอมแก้ม เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
ไปไหน
กลับบ้าน
ใครหอมใครอ่ะใครหอมใคร
เอาใครหอมใคร
ใครหอมใคร
ปายหอมนุก
สุดยอด ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราหอมกันได้นะ
ถูกต้องเจ๊
เนี่ยอย่างเงี้ย
เห็นไหม เห็นไหมมันจะดูง่ายๆเหมือนแม่หอมแก้มลูกอ่ะ แค่นี้
พวกเราไม่ถือตัวกันเลยครับ
ไม่
ครับ
อ่ะ
เอายังไงจะเอายังไงนะตอนนี้พี่พี่โอ่งนั่งยิ้มแก้มปี ลุ้นเหมือนกัน
พี่โอ่งบอกว่าเดี๋ยวขอเป็นญาติเป็นเพื่อนกันด้วย คือในในจริงๆสองคนเนี้ยหลายคนก็ลุ้นลุ้นมาพอๆกันอะไรในตัวปลายที่ทำให้นุกรักปลาย
ตั้งแต่นุกก้าวเข้ามาเลย นุกก้าวเข้ามาเป็นนักร้องของซิง music ก็มีเขาคนนี้แหละ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนุกตลอดเลยก่อนที่จะได้เป็นเพื่อนกันนะครับตอนนั้น
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดไว้ตอนนี้เดี๋ยวมีเวลาให้คืนอีกทั้งชีวิต
ไอ้ไอ้นุกจับแบบนี้นี่พี่แซคจะว่าอะไรไหมครับเนี่ย
เอาละ
ไม่มีไม่มีเอ้ย
ว่าว่า เอานี้เอานี้เรื่องราวยังมีอีก
จริงๆผมขออนุญาตเก็บไว้
ครับ
ครับผม
สามสิบตุลาคม
ค่ะ
อีกวันหนึ่งผมอยากเห็นคุณสองคนร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งทราบว่ามีผลงานอยู่ตอนนี้ละ
มีครับมีครับ
ใช่ไหมฮะ
ชื่อเพลงรักนะตะวัน
แต่วันนี้จะขออนุญาตเก็บตัวนุกปายไปก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดกันก่อน
ครับ
ซึ่งในการประกวดบนเวทีครั้งนี้นะฮะหากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีนะฮะบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
ถ้ากระดูกหักบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาท
และแน่นอนฮะผู้ที่ชนะบนเวทีนี้ในรอบชิงชนะเลิศจะมีโอกาสเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับวันนี้ขออนุญาตเก็บตัวนุกปายไปก่อน
ครับผม
สามสิบเราจะกลับมาดูพร้อมทั้งเพลงคู่ที่สัญญากันไว้แต่วันนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การออดิชั่นในซีซั่นของรำวง
ย้อนยุค
สำหรับกติกาในซีซั่นนี้ผู้เข้าประกวดทุกคนสามารถใช้เพลงอะไรก็ได้แต่จะต้องถูกนำมาทำในจังหวะใหม่ในจังหวะรำวงทำให้การออดิชั่นในครั้งนี้ต้องร้องกับดนตรีสดนอกจากนี้การให้คะแนนไม่ได้วัดกันแค่เสียงจังหวะอักขระลีลาเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องร้องยังไงให้น่ารำเชิญชวนยังไงให้คนลุกขึ้นมาร่วมรำวงและกรรมการในการออดิชั่นที่ Imperial World สำโรงได้แก่คุณสุดยอดบุญทุ่มนักแต่งเพลงลูกทุ่งรุ่นเก่าที่แต่งเพลงดังอย่างครูประชาบาลของยอดรักสลักใจขอสละรักขับร้องโดยสายันสัญญา พี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์ผู้สืบทอดการร้องเพลงลูกทุ่งฉบับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ คุณสามารถทองขาวเจ้าของ Big Love Music หนึ่งในหัวเรือใหญ่ผู้ขับเคลื่อนวงการลูกทุ่งอินดี้และน้องปิ่นพรชนกนักร้องคุณภาพเจ้าของถ้วยรางวัลเจ็ดร้อยห้าสิบถ้วยเราไปดูการออดิชั่นที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้กันเลย ตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศการออดิชั่นนะครับซีซั่นใหม่ของเรารำวงย้อนยุค
เอาล่ะวันนี้นะคะเรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ Imperial World สำโรง
ตอนนี้ผู้สมัครก็โอ้โหมากันเยอะแยะแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องมี social distance นะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ว่าได้ตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่ามีใครน่าสนใจยังไงบ้างมีใครมาสมัครกันบ้างไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมชื่อเวิงครับผม
พี่เวิงพี่เวิงผมคุณเคยมาประกวดกับเรา
ครับ เคยมาซีซั่นอ่าซีซั่นสองนักร้องงานเลี้ยงครับผม
วันนี้มาร้องเพลงอะไร
รักข้ามคูครับผม
ข้ามคลอง
มีด้วยเหรอพี่
ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
เร็วดี
ครับผมรักข้ามคลองครับผม
รักข้ามคลอง
ครับผมครับผม
มากี่โมงวันนี้มาตั้งแต่
มาถึงนี่ประมาณเก้าโมงครับผม
เก้า
ผมวนสองรอบครับ
วนทำไมครับคุณ
หาที่จอดรถไม่ได้ครับผม
วนสักสามรอบสิครับพี่
พอครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แท้ คุณเคยมาประกวดแล้วบางทีเข้ารอบบ้างไม่เข้ารอบบ้าง
ครับผม
เวลาไม่เข้ารอบคุณไม่เสียใจเหรอแล้วก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เสียใจครับเพราะผมเป็นนักร้องสู้ชีวิตครับผม
สู้ๆนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูลีลาของพี่วงบนเวทีกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างได้คะแนนอะไรยังไงกันบ้างครับผมไปดูกันครับ
คุณสมทบพลาควันค่ะ
สวัสดีครับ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 เอาจังหวะแซมบ้า รักข้ามคลอง บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้อ่ะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมามาสีขามของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไก่โฟนพี่ก็ไปพันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ฮือ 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 ฮือฮือ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
ร้องเพลงกล่อมกลางทุ่งนา เจ้ากิ้งกาเต้นร็อกแอนโลนเอาแม่ประชอดฟ้อนลำตัวโยนเจ้าจิงเลนตะโกนมาขอเพลงเล่าจานะ กบสาวหน้าขาวจิ้มลิ้ม แอบส่งยิ้มให้ผมไปมา
จระเข้สามพันถิ่นนั้นนะสังเคยอยู่ มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต่อย
โอ้โห เมื่อกี้ผมตกใจนะครับ นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเวที นึกว่าจะมีการล้มหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่ครับผม เป็นลีลาของพี่เขานะครับแหมสุดยอดจริงๆครับผม ดูต่อเลยครับ
บูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สามพัน
อยากสิชวนเจ้าไปลงทุ่งลงทากินแล้วไปละนาคำแพ
ไปโดนตัวไหนมาแน่
อย่าลืมเด้อกันตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แยงหวานนอนแดงมันอาจจะเกิดอยู่ละเอวมาจากแม่จ๋า อีงัดจะงัดจะงัดจะงัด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 เอ้างัดจะงัดจะงัดจะงัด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 